อันนี้คือผักติ้วเด้นี่ ยอดผักติ้วกำลังป่งนี่ เอาไปแกงใส่ปลาโหลด เอาไปแกงใส่เห็ด เอาไปจ้ำแจ่วจ้ำป่นนี่ เดี๋ยวจะเอาไปกินกับก้อยกุ้งนี่ แซ่บเด้นี่ หากินยาก อันนี้ต้นมันกำลัง มันสิป่งใหม่ เด็ดก่อน เด็ดไปกินกับก้อยกุ้งก่อน นี่ โอ้ย ของมักตัวนี่ บ่ต้องไปแกงใส่ปลาหรอก เอาไปกินกับก้อยกุ้งเลยนี่ นี่ เพิ่งป่งส่ำนี่เองนี่ เทิงๆ เพิ่นก็มี
ตอนเลยจะเป็น
สิก้อยกุ้งกินได้มื้อนี่ นี่
ร้อนจะเป็นลมแล้วพุ่น
โอ้ย ตัวน้อยเนาะ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ กินมันก็น่า กำลังเตรียม กำลังเตรียม พ่อครัว พ่อครัวนี่ มือฉมัง เฮ็ดของหยังก็แซ่บ นี่ กำลังหั่นหอมอยู่ อีหยัง ใบอีหยังนี่ ใบอีหร่าบ่
ใบอีหร่ากับต้นหอม โอ้ ใส่
นี่กุ้ง ถ้าเบิ่งเด้อ มันสิแซ่บบ่ อันนี้ก็อุ่นข้าวเหนียวได้บัดนี้ สิเอาข้าวเหนียวจ้ำ นี่ อุ่นข้าวเหนียวตั้งแต่เว็นพุ้น มันแข็งแล้วเนาะ มันเย็นแล้ว สิไปจ้ำพริกผงแล้วอันดับแรก นี่
เผ็ดบ่
พอ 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 นี่ ใส่บักพริกผง
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว นั่นล่ะ
แป้งนัวใส่แล้ว
ของมักข้าวคั่ว
แป้งนัวใส่แล้ว
เอาหยังอีกบาดนี้
นี่
น้ำปลาแดก
ทิ้งบ่ได้แล้วตัวนี้จักหน่อย
โอ้ น้ำปลาแดกบ่
แม่น จักหน่อยนึง
เฮ็ดกับข้าวเป็นข้าวทานเนาะ
ใส่พอมันตัด บีบมะนาว
อีหยังอีก บักนาว
แม่น
สามหน่วย 10 บาท
สุกครับ
นะ สามนั่นละ อันนี้ก็เอาผักใส่บ่บาดนี้
เดี๋ยวคนก่อน
โอ้
ขอเพิ่มก่อน
ข้าวคั่ว
ทำผมก็อยู่ป่าใหม่คือกันเนาะ เฮือนหลังเดียวกันเลย
ปลาเล็กน้อย
เดี๋ยวจะไปนอนหาจะได้สามคืนว่ะ มานอนกัน
โอ้ย น้ำลายไหล
พริกหน่อยแท้
บักพริกหน่วย ถ้าหาเก็บบักพริกหน่วยเอา
เด้อ ผักเด้อบัดนี้
เอา
เปียกอยู่หั่นละ อยู่กับผู้ เดี๋ยวตกไปซื้อมาจากไหน
ผักเลยเด้อบัดนี้
เฮ็ดจังซี่บ่ โอ้ เขาเจ้าจังซี่บ่ เดี๋ยวคือไฮโลนี่บ่ คือเฮ็ดจังซี่วะ
แม่น
บ่ได้เอาซ้อนคนติ
เดี๋ยวเข้ากันหอมบู
โอ้ เข้าท่าเนาะ ออกหยัง ออกต่ำออกสูงบัดนี้
เอาชิมดู
โอ้
จืดหรือเค็ม
ว่าสิซิมเบิ่งสิออกต่ำหรือออกสูง
ชิมเบิ่ง
เดี๋ยวชิมก่อน
เปรี้ยวบ่
เห็นบ่ นี่
ก้อยกุ้ง
เต็มปาก แซ่บขนาดเลย
ขาดมะนาวนิดนึง
อ๋อ ใส่ส้ม
แม่น
ขาดส้ม เอาใส่ส้ม ใส่ส้ม
ใส่ส้มหน่อยนึง เดี๋ยวใส่ส้มหน่อย
ใส่ส้ม
บ่เผ็ดพอดี
เข้าท่า เข้าท่า
ปลาหน่อยครับ
ซิวต้องมกเนาะ เออ แซ่บ
โอ้ มันต้องเหล้าขาวแล้วแบบนี้ เอาละ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวเอาไปกินก่อน
พักอยู่นั่นเด้อ